ไปติดตามเรื่องของมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประกวดผลงานที่เป็นเลิศด้านการศึกษากันต่อดีกว่าครับ ทางจังหวัดสกลนครนะครับ ยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การประกวดผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการศึกษา ปี 2568 ภายใต้แนวคิด วิชาการก้าวหน้าการศึกษาก้าวไกล จับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ จังหวัดสกลนครโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ร่วมกับคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา จัดงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการศึกษา โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผ่านกลไกกสจสกลนคร ภายใต้แนวคิด วิชาการก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ประจำปี 2568 ณ หอประชุมจามจุรี 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดกิจกรรม และมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ แก่ผู้มีผลงานโดดเด่น ทั้งในระดับของคุณครู ผู้บริหารและนักเรียน โดยงานนี้นะครับมีผู้ร่วมงานกว่า 400 คนครับ
ครับ โอกาสนี้ครับนางสัจจาฝ่ายคำตาศึกษาธิการจังหวัดสกลนครก็ได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งระบบสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร และคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร โดยกิจกรรมครับก็ภายในงานประกอบไปด้วย การจัดนิทรรศการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การมอบโล่รางวัล เกียรติบัตรผลงานดีเด่น และนวัตกรรมที่เป็นเลิศในการพัฒนาการศึกษา ผ่านการดำเนินโครงการ 6 โครงการครับก็ประกอบไปด้วย โครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา การประสิทธิภาพการศึกษา โดยผ่านกลไก กสจสกลนคร โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ครับ โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศครับ โครงการการศึกษาการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับชั้นมัธยมขออภัยครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ผ่านกลไกโอเน็ตระดับจังหวัด และโครงการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา เสริมสร้างสมรรถนะความฉลาด ความรู้ของนักเรียน ตามแนว PISA และแสดงความสามารถของเยาวชนในพื้นที่อีกด้วยครับ